สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับ ข้อมูลของเหรียญและก็ดวงนะครับอ่าก็มาพร้อมกับข้อมูล การทำนายต่างๆนะครับดวงของคนเกิดปีพศนี้ด้วยนะครับอ่าก็นำเอาข้อมูลมาฝากพี่ๆน้องๆว่าคนเกิดปีพศนี้พร้อมกับเหรียญปีพศนี้นะครับอ่าว่าปีชงของท่านนะครับปีชงของท่านแล้วก็วิธีการแก้ชงนะครับเราแก้ชงได้อย่างไรนะครับอ่า เดี๋ยววันนี้กษาปณ์เมืองสยามจะนำเอาข้อมูลเหล่านั้นมาฝากพี่ๆน้องๆในคลิปคลิปนี้นะครับเหรียญชนิดราคาห้าบาท เหรียญกษาปณ์คิวโปนิเกิลสอดไส้ทองแดงนะครับรุ่นเก่านั่นเองนะครับด้านหน้าเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ทางเบื้องขวาทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุยนะครับเหรียญนี้ อาจจะใช้งานมาค่อนข้างที่จะหนักหนาพอได้นะครับเราจะเห็นได้ในลักษณะที่มีการสึกหรอนะครับในลวดลายต่างๆในผิวของเขานะครับมีการสึกหรอค่อนข้างที่จะเยอะนะครับนั่นก็คือที่ผ่านการใช้งานมาค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับสำหรับเหรียญเหรียญนี้ภายในวงขอบเหรียญระบุภูมิพลอดุลยเดช และรัชกาลที่เก้านะครับนี่คือด้านหน้าของเหรียญเหรียญนี้นะครับลักษณะวงขอบเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมนะครับอ่าส่วนวงขอบ นะครับวงขอบก็จะเป็นเฟืองหยาบโดยรอบนั่นเอง ด้านหลังนะครับด้านหลังเป็นพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับ ซึ่งภายในวงขอบระบุประเทศไทยและปีพศที่จัดทำเหรียญด้านล่างก็จะระบุราคานั่นเองนะครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับและหลายท่านนะครับเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับอ่าปีชงของท่านนะครับปีชงของท่านซึ่งปีสี่สี่นะครับปีสี่สี่นั้นตรงกับปีมะเส็งนะครับอ่าท่านที่เกิดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ก็คือตรงกับปีมะเส็งนั่นเองปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่คริสตศักราชสองพันหนึ่งนะครับคริสตศักราชสองพันหนึ่งรัตนโกสินทร์ศกนะครับสองร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่ารัตนโกสินทร์สองร้อยยี่สิบนะครับ ส่วนปีชงนะครับสำหรับของปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ก็คือปีมะเส็งนะครับได้แก่ นักษัตรปีกุลนะครับนั่นคือปีชงของท่านนะครับปีกุลนะครับ อ่า ส่วนคนที่เกิด นะครับส่วนคนที่เกิดปีพศสองสี่หกหก สองสี่เจ็ดแปด สองสี่เก้าศูนย์ สองห้าศูนย์สอง สองห้าหนึ่งสี่ สองห้าสองหก สองห้าสามห้า สองห้าห้าศูนย์ สองห้าหกสองนะครับอ่าของปีกุลนะครับ หรือปีร่วมนะครับปีชงร่วมนั้นก็คือปีมะเส็งปีขานปีวอกนะครับอ่า ปีมะเส็ง ปีขานปีวอก นะครับปีกุลคือปีหมูนะครับอ่าปีกุลคือปีหมูก็คือปีชงโดยตรงนั่นเองนะครับอ่าปีชงโดยตรง คือปีกุลนะครับ ส่วนปีคักคือปีงูนะครับปีมะเส็งนั่นเองนะครับอ่าปีเฮงก็คือปีขานปีพัวก็คือปีวอกนะครับพี่น้องท่านที่เกิดปีนี้นะครับหลายๆท่านคงจะมีคำถามนะครับปีชงปีคักปีเฮงปีผัวนะครับอ่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่าในคลิปคลิปก่อนนะครับเราก็มีการไล่เลียงให้ทราบนะครับแต่คลิปนี้เราก็จะ อธิบายให้ท่านได้เข้าใจอีกเช่นเคยนะครับสำหรับปีที่ได้รับผล ไม่ดีนะครับจะมีอยู่ด้วยกันสี่ปีได้แก่ปีชงนะครับปีชงโดยตรงนั่นเองนะครับก็คือปีกุลนะครับของคนที่เกิดปีมะเส็งนะครับพี่น้อง สำหรับคนที่เกิดปีมะเส็งปีชงโดยตรงคือปีหมู นะครับปีหมูคือปีที่ได้รับผลเสียมากที่สุด นะครับปีหมูนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าชงโดยตรงนั่นเอง ส่วนปีคักนะครับคือปีที่เป็นนักษัตรเดียวกับปีนั้นนะครับ อ่านักษัตรเดียวนะครับกับปีนั้นก็คือ ปีงูนั่นเองนะครับนะครับตัวท่านเองนะครับ อ่าส่วนปีเฮงคือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องเคราะห์กรรมนะครับอ่าในเรื่องเคราะห์กรรมต่างๆก็คือปีขานนะครับเมื่อตกปีขานก็คือปีคักของท่านนะครับ อ่าตัวนี้และก็ปีพัวนะครับคือปีที่ได้รับผลกระทบในเรื่องสุขภาพร่างกายนะครับโดยชงตรงๆนะครับ จะได้รับผลกระทบมากที่สุดส่วนปีร่วมนะครับปีร่วมนั้นก็มีผลกระทบน้อยกว่านะครับวิธีการแก้ชงนะครับของปี คนที่เกิดปีมะเส็งนะครับวิธีการแก้ชงต่างๆก็จะมีอยู่สามวิธีนะครับอ่าก็คืออันนี้เป็นความเชื่อของ ศาสตร์จีนนะครับคนจีนเขาถือกันนะครับเราจะเห็นได้ว่าคนจีนเขาชอบไหว้ศาลไหว้เจ้ากันนะครับอ่าตัวนี้ก็ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะครับถ้าเกิดว่า ท่านใดที่จะแก้ชง แบบธรรมเนียมประเพณีไทยเราก็จะมีเหมือนกันนะครับวิธีการแก้ชงของแต่ละปีเกิดนะครับแก้ยังไงนะครับ อันนี้เป็นศาสตร์จีนนะครับวิธีหนึ่งนะครับหนึ่งก็คือความเชื่อของคนจีนนะครับจะไหว้เทพเจ้าเทพเจ้าไทสวยนะครับจะช่วยบรรเทาเคราะห์กรรมได้นะครับโดยในประเทศไทยเราก็มี ในวัดนะครับก็มีวัดเล่งในยี่นะครับหรือวัด มังกร กมลาวาสนะครับวัดมังกรกมลาวาสนั่นเองนะครับอ่าก็อาจจะมีใน ศาลเจ้าต่างๆนะครับก็สามารถไปไหว้ นะครับสามารถไปไหว้หรือว่าไปแก้ชงได้นะครับ ตามศาลเจ้าต่างๆนะครับสองเนื่องจากดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวแห่งความดีงามนะครับการทำบุญ ช่วยชีวิตสัตว์ต่างๆนะครับการไถ่ชีวิตต่างๆก็จะช่วยเสริม ดวงดาวพฤหัสที่ให้มีพลังมากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้เป็นความเชื่อนะครับส่วน สามนี้ก็คือการไหว้พระเก้าวัดนะครับช่วยเสริมสิริมงคลให้ชีวิตดีขึ้นนะครับ หรือว่าช่วย ให้การงานการเงินเราดีขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็คือ สาระต่างๆนะครับที่เราได้นำเอามา ฝากพี่น้องในคลิปคลิปนี้นะครับสำหรับคนเกิดปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ด้วยนะครับปีชงของท่านเป็นอย่างไรนะครับวิธีการแก้ชงแก้อย่างไรนะครับปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งยอดการผลิตของเขานะครับผลิตออกมา เจ็ดสิบหกล้านห้าแสนหกหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับพี่น้องส่วนการซื้อขายเหรียญปีพศนี้ก็ยังไม่มีนะครับยังไม่มีเนื่องจากว่าเรายังเห็นในระบบหมุนเวียนเยอะนะครับเรายังเก็บได้เยอะนั่นเองนะครับและก็ยอดการผลิตของเขานั้นเยอะมากนะครับปีถัดๆไปไม่แน่นะครับในเมื่อเหรียญรุ่นนี้ปีพศนี้เริ่มหมดนะครับเอ๊ะมันจะหมดได้ยังไงนะครับมันใช้ในระบบหมุนเวียน เหรียญรุ่นเก่านะครับเหรียญรุ่นเก่าอย่าลืมว่าเมื่อมีเหรียญรุ่นใหม่ๆออกมาเยอะนะครับเหรียญรุ่นเก่าๆเมื่อเก็บเข้าไปแล้วเขาก็จะผลัดเปลี่ยนออกมานะครับเอาเหรียญรุ่นใหม่ออกมาใช้นั่นเองนะครับเหรียญรุ่นเก่าเขาก็จะนำไป ผลิตนะครับผลิตเป็นเหรียญรุ่นใหม่ออกมานั่นเองนะครับมาใหม่นั่นเองหรือว่าเก็บ เข้าคลังนะครับตัวนี้ อ่าก็ฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอานะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาได้บ้างนะครับอ่าก็กษาปณ์เมืองสยามก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ